โคตร จักโยมหน้าอายุเท่าไรไม่รู้
หกสิบ สามหกสิบสี่นี่แหละจำอายุก็ฉันไม่ค่อยได้นะ
อ๋อ อ๋อ ฮะ โยมหน้านึกถึงลิ้นปี่ตรงนี้ คิดถึงลิ้นปี่เนี่ยอยู่ตรงนี้ลองเอามือคลำดูกระดูกซี่โครงที่ล่างรู้อยู่เนาะ กระดูกซี่โครงที่ล่างคลำจากท้องขึ้นมานะมันจะเป็นกระดูกลื่นๆนะตรงนั้นตรงซี่โครง มันเป็นไอ้รอยต่อกระดูกอ่อนย้ายไม่ต้องท้องย้ายไม่ต้องบอกแต่บอกนู่นบอกแต่ต้องนู่น <laughs> ย้ายไม่ต้องไปนั่นต้องย้ายนั่งฟังเฉยก็ได้ ย้ายนั่งฟังเฉยก็ได้เนี่ยเอาตัวนี้เพ่งตัวนี้ประคองประคองจี้เพ่งนึกจี้เพ่งแล้วก็บีบให้น้อยแล้วก็ปลายเข็มเนี่ย พอจำได้ตำแหน่งลิ้นปี่แล้วนะ ไม่ถูกลึกเกินไป อ่าถูกตรงนั้นนะตรงนั้นนะ ขึ้นมานิดนึงขยับเข้ามาทาง อ่าทางขวามือนิดนึง อยู่นั่นแหละเป๊ะเลยตรงนั้นแหละนั่นน่ะนั่นแหละอ่าเพ่งก็ได้ประคองจี้เพ่งไปตรงนั้นแหละเอามือค้ำไว้ก็ได้ แล้วประคองประคองก็จี้เพ่งบีบให้น้อยลงไปพุ่งพุ่งเลยดูดูหนุนจิตพุ่งพุ่ง หนึ่งสองห้าเจ็ดแปดเก้าจะลุดแล้ว อ่าลุดแล้วเนี่ยนะกิเลสแตกจากจิตแล้วนะอาการจิตวางเองนะ อ่าจิตรู้จากความหลงนะเชื่อความหลงนะ นี่รอสักพักจิตดีดขึ้นมาแล้ว ทีนี้จิตจะดีดขึ้นไปทะลุหนังหัวตนเองความรู้สึกนะนั่นแหละ นั่นแหละตัวจิต คือความรู้สึกนะทะลุไปแล้ว ลงไปถึงใต้ท้อยแล้ว สังเกตตามไปอย่างนั้นนะความรู้สึกอันนั้นคือจิตเจ้าของความรู้สึกนะ จิตไอ้จิตสิ้นอาสวะกิเลสไปเป็นอย่างนี้แหละ พอรู้พ้นจากกิเลสเชื่อความหลงแล้วเป็นอย่างนี้แหละมันจะดีดขึ้นไปทะลุหนังหัวตนเอง ทีนี้ก็สักพักนึงก็จะเริ่มเริ่มต้นจากฝ่าเท้าที่ก็ประคองที่ลิ้นปี่ไม่ต้องเพ่งอะไรทีนี้ ประคองลูบเพื่อให้จิตสะสางกิเลสนะใช่ไหมจะเริ่มเบาแล้วเริ่มโล่งเลย ทีนี้ตรงลิ้นปี่จะมองไม่เห็นแล้วสักพักนึงลิ้นปี่เป็นช่องว่างแหวกอยู่นี่เป็นข้อการันตีว่าบรรลุธรรมแล้ว จิตสิ้นเชื่อความหลงแล้วนะดูว่าสูตรนี้เร็วจริงๆนะคิดดู <laughs> ถึงจะไม่มีเวลาแต่สละเวลาแค่นิดเดียวไม่กี่นาทีนะ นี่สูตรบรรลุเร็วที่ได้ระหว่างเจ็ดวันเนี่ยมันจะมีกิเลสที่ฟุ้งๆหน่อยระหว่างเจ็ดวันเนี่ย มีแต่กิเลสกิเลสเกิดจากสังขารเกิดจากสังขารความนึกคิดปรุงแต่งของคนอื่นจรเข้ามาจิตรับรู้ จิตเนี่ยจะแปลสภาพไม่รับรับรู้นะเราไม่ปรุงแต่งเพิ่มจะนิ่งว่างโล่งว่างเนี่ย ค่อนข้างนิ่งนะ นิ่งแล้วก็ว่างว่างเนี่ยหมายถึงจิตไม่ปรุงแต่งเพิ่มไอ้ตัวว่างตัวนี้ หรือว่าเป็นว่างความว่างของจิตเองโดยธรรมชาตินะความว่างตัวนี้จะขยายรัศมีออกไปเลยตามกาลเวลา แต่ความสงบเนี่ยจะสงบเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะไม่สงบมากนะ จนกว่าจะครบสามเดือนเดือนที่สามเราจะสงบดีมาก เนี่ยหลังจากนี้ไปประมาณสิบวันเด้อสิบวันเราก็นึกส่งความรู้สึกผ่านใบหน้าตนเองขึ้นไป ไปถึงชั้นพระนิพพานหมายถึงพอนั้นขึ้นไปแล้วสติเราตื้อนะไปต่อไม่ได้ความรู้สึกจะทะลุขึ้นไปหมุนครบรอบสว่างครอบเหมือนครอบจักรวาลนี่แหละ ทีนี้จิตจะตัดกระแสกิเลสไว้ขึ้นง่ายขึ้นนี่นี่พอหลังจากครบสิบวันไปเรานึกถึงชั้นพระนิพพานเราก็รักษาจิตตามปกตินี่แหละจะ ฐานะที่ปลายจมูกเราก็ไปที่ปลายจมูกฐานะที่ลิ้นปี่กับมาที่ลิ้นปี่แค่นึกถึงจดจ่อประลาประคองลิ้นปี่เอาลิ้นปี่เป็นอารมณ์ลิ้นปี่เป็นเครื่องระลึกนะแทนคำบริกรรม ทีนี้เดี๋ยวจิตก็จะเข้ามาสงบใต้ลิ้นปี่เองนะง่ายวิธีนี้ พอเราจิตเราผ่านแล้วมันไม่มีเป็นอุปสรรคแล้ว เป็นไงยายภาวนามาแล้วจิตดีไหมโล่งว่างดีไหมยาย ที่ที่ผ่านมาดีกว่าเก่าไหมดีกว่าแต่ก่อนเยอะไหม
ค่ะมันก็เรื่อยๆอยู่
มันมันเบาไหมเบารู้สึกเบาจิตเบาใจโล่งสบายไหม
ก็ยังหรอกจ้ะ
ยังพะวงเนี่ยพะวงเรื่องอะไร ไม่พะวงนะ พอจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วไม่พะวงหรอก มีแต่ความสบายจิตสบายใจอยู่แบบเขาเรียกว่าอยู่ปกติอยู่เป็นสุข เป็นปกติจิตเป็นปกตินะ ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง เป็นไงโยมหน้าเป็นไงดีขึ้นไหม ฮะ รู้สึกเบาไหม เบาจิตไหม ให้แต่สำรวม รู้ที่ลิ้นปี่นะมันจะเบาดอกที่นี่เบาโล่งแต่ตรงลิ้นปี่จะมองไม่เห็นเด้อใหม่ๆเนี่ยจะเป็นช่องว่างแหวกอยู่ นี่มันจะไอ้กระแสจิตก็จะพุ่งพุ่งระหว่างระหว่างลิ้นปี่แต่ก็จำสันฐานว่าลิ้นปี่อยู่ระหว่างนั้นก็พอประคองรู้ระหว่างนั้นแหละ ลิ้นปี่จะมองไม่เห็นเหมือนที่แรกเลยเพราะไอ้พลังงานของจิตมันผลักดันออก เป็นช่องทวารมโนทะลุเขาเรียกทวารมโนทะลุอันเนี้ย ไม่มีกิเลสปิดกั้นนะ นี่สังเกตไปเรื่อยๆรักษาจิตไปเรื่อยๆจะเข้าใจแล้วว่าจิตมีกิเลสไม่มีกิเลสนะ เราจะง่ายกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนเราไม่เคยเราจะ เราปฏิบัติกันมันก็ได้ช้าเนาะไม่มีหลักสูตรตัวนี้เข้ามาก็ช้านิดนึงเพราะว่าบุญบารมีไม่ได้สะสมมาเพื่อบรรลุเร็วไง พอเดอไอ้สูตรนี้เขามาช่วยก็ทำให้บรรลุเร็วนั่นนะ
ก่อนก็เข้าเข้าวัดบ่อย แต่พอมาเลี้ยงเลี้ยงลูกสาวบุญธรรมคนเล็ก
อ่า
ก็ไม่ได้ไปอีกเลย
อ่า อ่ะผิดนะทีนี้เดี๋ยวจะให้นามบัตรเอาไว้ไว้ไปบอกลูกบอกหลานต่ออะไรบอกสามีแค่นั้นแหละ <laughs> ให้แกทำแบบนี้เห็นท่าน